ขอเพียงตัวอย่ามัวมือมา สาวละจ้าสวยละจ้า อย่าช้ารีบมาติดตาม ทำเป็นดีแต่จองรีบเป็นเจ้าของน้องเสียไวๆทำมองมองไม่ไม้เจอของถูกใจอย่าไปมองข้ามรีบไว้หนุ่มใดจะสอนอยากจนเช้าชามเย็นชามไม่หือเมียไม่ยามพ่อไม่ห้ามแม่ตามใจฉันสาวละจ้าสวยละจ้าเขาด้วยนะอย่าช้ารีบมาคุยกัน ทำเป็นมัวต้องไม่มัวเอาแต่อายให้ใครเขาช่วยมองบุญนำบำนวยดวงฟุกฟุกหวยร่ำรวยด้วยนั้นรักจริงทุกสิ่งไม่เอาคำเช้าให้เรารักกันรักเขาอย่าเฝ้าแต่ฝันไม่ทันการมันนานการรอ สวยละจ้าสาวละจ้าเขาด้วยนะอย่าช้ารีบมาสู่ขอ จำค้างได้ไหมคะ ค้างโกแล้วค่ะค้างโกแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ การแต่งตัวก็อาจจะซอฟลงหน่อยเพราะวันนี้ไม่ได้มีนัดอะไร นะคะ คือค้างมาอยู่ เมืองกอกบางกอกซึ่งก็อุ้ยรถลาเต็มเลยค่ะแม่อยู่ทุ่งลุยลายค่ะไม่เคยเห็นเลย อันนี้เบาๆแล้วนะคะคุณแม่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวค้างว่าจะไปช้อปปิ้ง นะคะไปช้อปปิ้งค่ะคุณแม่เดี๋ยวจะไปห้างแถวๆใกล้ๆนี้นะคะคุณแม่ทำอะไรคะ คุณแม่ คือ แค่อยากรู้ว่าหนูเนี่ยแปลกตรงไหนคะ ค่ะคุณแม่ค่ะ เนาะ จะไปห้างแถวนี้ค่ะสบายใจตั้งแต่มาอยู่กับเสียอาคม ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ค่ะคุณแม่ความใฝ่ฝันของน้ำค้างตั้งแต่เด็กจนโต มีผัวดีผัวรวยแล้วก็เลี้ยงไง เอาละ ตายจริงแต่แล้วคนขับรถ อาเจ เบนว่างไหมวันนี้เบนอะ
เป็นยางรั่วครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรBM คันที่จอดอยู่
BM พวงมาลัยหลุดครับ
พวงมาลัยหลุด มึงขับกันยังไงวะ ได้ เอางี้ไม่ต้องคิดเลยมาไอ ออดี้ที่จอดอยู่หลังบ้านนะ ว่างนะ
เอาที่กระจกหน้าหายไปแล้วครับ
เอางี้นะเจนะ มึงขายทิ้งให้หมดเลย มึงรวยภาษาบ้านไหนวะ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวนั่งรถไปก็ได้ใกล้ๆค่ะคุณแม่ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ค่อยได้เจอแดดประเทศไทยเท่าไหร่แล้ว ก็เดี๋ยวไปออกไปปะทะ UV นิดหนึ่งนะคะ ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊ก คุณสมนึกคุณสมนึก เฮ้ย ตุ๊กตุ๊กมีอดีตเจ้าประจำ เดี๋ยวพาไปสยามพารากอนหน่อย
ครับผม
สยามพารากอน
ไป
น่ะ
กี่คนครับ
ไปคนเดียวจ้ะ
ครับผม
ไปคนเดียวจ้ะ
350ครับ
ไม่ถึงโลเนี่ยนะ
ครับผม
ได้ วิถีคนรวยอะนะ <coughs> อ่ะสตาร์ทเครื่องเลยเดี๋ยวไปเลย เฮ้ย อะไรอะ ตุ๊กตุ๊กหรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่ดังเนี่ย
มอเตอร์ไซค์มาตัดหน้า
ลงเดี๋ยวขับเอง <coughs> คุณแม่อย่าพึ่งนะ มัน อันนี้เติมน้ำมันผสมน้ำหรือเปล่าเนี่ย เอาใหม่นะเอาใหม่นะ เดี๋ยวขับเองไม่เป็นไร ไม่ได้อ่ะ ตุ๊กตุ๊กไม่ได้อ่ะ เอาไง วินละกัน พี่ปลา ขอวินหน่อยค่ะ ไปนะคะเจอกันที่ห้างนะคะ
ย้อนกล่าวถึงเจ้าขวดและเจ้าขอดและเจ้าขุนนี่ครับไปขายลูกหมูมาซื้อเสื้อผ้าเลยฮะ
เดี๋ยวเราขอทดสอบพลัง โอเคนะทุกคนนะ ทดสอบพลังกันหน่อยนะ พูดตามนะ ขออำนาจคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ และสติทั้งหลายถ้าอยากจะถอนเวียนว่ายตายเกิด
พูดสั้นจัง
ไหนเดี๋ยวดูก่อน ไม่มีคลื่นอ่ะ
ขึ้นไหม
ไม่มีคลื่นอ่ะ
มีไหมไม่มีเลยไม่มี โอ้โน่น ทางโน้นมีคลื่น
เจ้าภาพคลื่นเขาแรงเขาหาทุกปีเลย
นั่นแน่ นั่นแน่ นั่นแน่เฮ้ยพี่ดา
โอ้ย หายใจไม่ออกเนี่ย
ขี้มูก
ตัวอะไรวะเนี่ย
เขาบอกเขาแต่งตัวเหมือนลิเกกรุงเทพ
เดี๋ยวกูตรวจคลื่นก่อน ไม่มีคลื่น
ไม่มีหรอก
ไม่มีคลื่น
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่คลื่น
อะไร
อันนี้ขี้ อันไปแล้วเราจะเข้ากรุงเทพมึงคิดดูเดินไปเดินมาเนี่ยยังไม่เจอเลยอีน้ำค้างเนี่ยกรุงเทพมันกว้างใหญ่โต
อะไรก็ไม่ว่า น้องหญิงกูหายไปไหนเนี่ย
โน่นเห็น อยู่บนต้นมะม่วงอะใครไม่รู้ข้างไป เฮ้ยแล้วเพื่อนเราไปไหนอะ
น้องหญิงน้องหญิงจะมาทักนะ
เอาแล้วเนี่ยแล้วเพื่อนเราไปไหนอะไอ้ขุนอะ
ไอ้ขุนไปไหนไอ้ขุน
ไอ้ขุน ขุน
ใครไอ้ขุนไปไหนเนี่ย
ไอ้ขุน ไอ้ตกรถตายไปแล้วไหมขุนอะ ขุน
ขุนไว้
ขุน
นึกเพลงไม่ออก นึกเพลงไม่ออกจริงๆ
ยังไม่ออกยังไม่ออกยังอยู่ขุน
ครับครับครับ
ถ้าเธอมาเป็นแม่ ยกหัวใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกใจให้ใครถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม
ไม่
ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกหัวใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกไปให้ใครถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกหัวใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาเอ้ย
แนท
ไม่มีคลื่น
เออ
ไม่มีคลื่น
อ๋ออันนี้ไม่ใช่คลื่นอันนี้ไข่แล้ว ไอ ซ้ายหน่อยขุนขุนซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อยขุน ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายไม่ใช่โกยไข่ไปทางซ้ายหน่อย เกยิ่งเล่นยิ่งปัญญาอ่อน ตั้งแต่แม่มึงออกมาเล่นแล้วนะ นี่ขนาดปีนี้ยังขนาดนี้ปีหน้าจะขนาดไหนวะ
เดี๋ยว
ไอ้คุณ
ไอ้ขุน
มึงใส่กางเกงผิดเปล่าวะ ฮะ
อะไร
ใส่กางเกงผิดเปล่า
ไอ้ขุน เนี่ยกูจะบอกมึงให้นะ กูนุ่งเกงเก็บตะขับนะ
กับตะเข็บไม่ใช่ที่นุ่งกับตะเข็บเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
ทำไมอ่ะ
กูกันคนล้วงกระเป๋า
โอ้
อ๋อก็คือถ้าเกิดในเมืองหลวงเนี่ยคนล้วงกระเป๋ามึงกลัว ก็ล้วงมึงไม่ได้
ไม่ได้
แล้วถ้าเกิดมึงจะล้วงเอาตังค์มึงล้วงไง อ๋อ
โอ้โห มึงไม่น่าสร้างลำบากใจให้ตัวเองเลย
อ๋ออ๋ออ๋ออ๋
รู้งี้
อยากนะลำบากนะ
นี่เป็นไงโอ้โหแม่งขาเดฟเปียบเลย
ไอ้ขุน
กางเกงใครก็ไม่รู้กูก็หยิบมา ตอนแรกเนี่ยกูหยิบสีแดงมานะกางเกงผมต้องเป็นสีแดงนะครับ
เออ เออถูก
แล้วเป็นไง
แต่ทำไปทำมาไม่ได้ลองที่บ้าน
เออ
พอมาถึงปุ๊บแม่งขึ้นมาได้แค่น่องกูแค่นั้นแหละ เป็นไง
เลือดเดินมากูถามอยู่ นี่กูกัดไม่ตายเนี่ย
สวัสดีครับ
ไอ้ขุน
ฮะ
ถามจริงมึงเห็นน้องหญิงกูป่ะน้องหญิงกูว่าน้องหญิงกูไปไหนน้องหญิงอ่ะ
เห็นใครนะ น้องหญิงเหรอ
เออ
ติดคุกไปแล้วมั้งน่ะ
โอ้
เฮ้ย
โอ้โหแต่งตัวอย่างนี้ขอดูซะหน่อย
ทำไมอ่ะ
ลำสิบบอไดให้ดูหน่อย
กูว่า อยากดู
อยากดู
อ๋อนี่คุณผู้ชมอยากดูเหรอ
อยากดูอยากดู
เดี๋ยวเรา
แต่งตัวหน้าลำสิบบอได
เขาว่าอะไรอ่ะ
อะไรนะแม่ พม่าลำขวาน ใช่ไหม แกใครอ่ะ
ฮะ
อ๋อคนดู
ภาพมึง
ดู
อ๋อ
ต้องรู้จักมึงดิ
ขอพม่าลำขวานมาอันนี้เดี๋ยวผมรำให้แล้วกันเพราะว่าพิเศษให้กับคุณพี่นะแต่เจ้าภาพเขาก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรพี่มาที่อื่นพี่ก็มาเรียกร้องได้ผม
เอาไงจะลำโชว์ไหม
อ่ะใครอยากดูขอเสียงรำชุดเดียวพอ พี่ ถามอะไรจริงๆจังๆเลยอย่างเดียวเลย
ว่า
ตังค์พี่หมดยัง ถ้าเกิดผมรำเนี่ยพี่พอจะมีให้โอ้ยังมีอยู่เฮ้ยสามชุดจัดไปเว้ยคือสองใช่ครับผมนะ ลิเกเล่นกันให้ไวนี่หมดไปกระป๋องนึงเดี๋ยวกระป๋องที่สองมาเดี๋ยวเริ่มด่าลิเกแล้ว
ขยับแล้ว
ลำโชว์ให้ชุด
ลำสิบบอได
สิบใด
โอ้สุดยอด ฮะ เรียบร้อย แต่ฉันขวานหัวมอนใครของวะน่ะ ทางที่หายไปแล้ว โอ้ยของรุ่งฟ้าเปล่าเนี่ย
ชิบหายแล้ว
ทำไม
หัวมวนตานึก
ขโมยกู
พ่อ หัวหน้าซะด้วย
เป็นไรมันเป็นในนี่การเย็บ
นี่กูแต่งตัวนี่กูเขินไปหมดเลยวันนี่คนกรุงเทพเขาแต่งกันอย่างนี้นะเนี่ย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เออ
คนกรุงเทพแต่งตัวอย่างมึงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้คนบ้านทุ่งกูแต่งตัวดีกว่ามึงอีกนะ
นี่สีนี่มันต้องให้สี
เสื้อนี่อะไรเนี่ยเสื้อนี่อะไร
เสื้อนี่คาเมล
คาเมลแล้วกางเกงอ่ะ
ขโมยเขามาบอกอ่ะ
ว้าว
ไอ้อย่างมือเสื้ออะไรนะเสื้ออะไร เสื้อ
เสื้อลายตะเข็บ
อ๋อแล้วกางเกง
กูลายตะขาบ แล้วมึงมามึงไม่บอกกูก่อน
เอางี้เดี๋ยวรอดูว่าในกรุงเทพเนี่ยกูว่าต้องคอยดูบนถนนว่าไม่รู้ว่าจะเห็นน้ำคงน้ำค้างอยู่หรือเปล่า มึงคอยดูคอยดูนะ
เออ
เป็นเวลาเดียวที่น้ำค้างขี่รถมาหาคุณนาย
เฮ้ย
เฮ้ย
น้ำค้าง
น้ำค้าง เอาไงน้ำค้างอะไรคนบ้าเปล่า น้ำค้างแต่ตัวอย่างนั้น
น้ำค้าง
มึงจำได้เหรอ
กูก็เห็นน้ำค้างจริงด้วย
มึงจำได้จริงมาเนี่ย
จำได้
โอ้โหบุพเพสันนิวาสพาเรามาเจอน้ำค้างในเมืองหลวง
เอาอย่างนี้เดี๋ยวมึงเอาตังค์กูไปแล้วไปเช่ามอเตอร์ไซค์เข้ามา
เอายังไง
เอาตังค์ไป
เอาทำมา
ลงเอาตังค์มาเอามา200ไม่พอมา250เลย300 4เอามาเอางี้มึงไม่ต้องเอาแล้วกูไปเอาเข้ามาเลย บอกติดก่อนมึงเอาไอ้เนี่ยนะไอ้ด้ามมีดอะไรมึงไปฝากเขาไว้
แท็กซี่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 ครับแท็กซี่ไปตามมอไซค์ทีแล้ว
เฮ้ย มึงก็ไปจูงมอเตอร์ไซค์มา
ตามมอไซค์เลย ไปมาเร็วๆมึงจำน้ำค้างได้เหรอ
จำได้
จริงเหรอ มึง ตอนนี้ เราปล่อยเป็นตัวแรกชื่อว่าน้องสีดา
ไม่ใช่ลิง มอไซค์
กูขับมอเตอร์ไซค์มา
อ๋อ
เอาขับมอเตอร์ไซค์
จอด
เดินหน้าไปเดินหน้าไปเดินหน้า
เดินหน้าหน่อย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 
อีกนิดนึงนี่
นี่
ไอ้ต้นขึ้นต่อเลยเดี๋ยวกูท้อนท้าย
ฮะ อะไรนะ
ขึ้นต่อขึ้นต่อเลย
ได้ อ้าวหายไปไหนอ่ะ
ทางนี้
มึงจะไปคันเดียวกูไหมเนี่ย
นี่ไงจะขึ้นแล้ว
นี่กูนั่ง chopper มานะโอ้โห เฮ้ยตั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวกูขึ้นต่อนะ
ไปดิ
อ่ะมึงขึ้นมาเลยมึงกระโดดขึ้นมาเลย มึงขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ยกสูงนะกางเกงมึงฟิตยกสูง สูงยกสูงยกสูง
นี่
สูงสูง มึงเตะกูทำไมอ่ะ
ขอโทษที่ก้าวยาวไปหน่อย
ก้าวสั้นๆเร็วๆถ้าเกิดมันไม่ได้มากมึงก็เอาไปที่บ้านก่อนมึงเอามาแต่นี่
โอเค
กางเกงบ้าอะไรฟิตขนาดนั้นปะโถ
ทำเหมือนใหญ่แม่
หนึ่งสอง
อุ้ย โอ้โห
เก่งจริงๆเลยนะตู้แค่นี้ มันจะเล็กอะไรอย่างนั้นมีนิดเดียว
กูไปว่าสักเสียหน้าหัวหน้ากูหมดเลย
เหมือนใครเอาเข็มจิ้มกู เอา
เดี๋ยวกุญแจ โอเค อะไรวะ
นี่อะไร
เดี๋ยวกุญแจเสียบ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
เอาเป็นไรอ่ะอ๋อไม่ใช่
ไม่ติด อะไรอ่ะ
นี่กุญแจตู้ เอาใหม่ เฮ้ย ถ่ายได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ใช่นี่กุญแจเซฟ เอาใหม่ไข อันนี้เอาถูกแล้วถูกแล้วกุญแจรถถูกแล้วเอาทิ้งทำไมอ่ะ กุญแจรถทิ้งทำไม
ขอบใจขอบใจก็อุตส่าห์มาให้กูจะได้
อ๋อ อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวรอข้างหลังด้วยอ๋อ เลี้ยวซ้าย
เฮ้ยขวา
เลี้ยวขวาคนละทางแล้ว เจอกิ่งไม้หลบ เจอกิ่งสายไฟหลบ เจอกิ่งอำเภอหลบ
เฮ้ยกิ่งอำเภอหลบหาพ่อเหรอ
เดี๋ยวรถชนไงอ๋อ เฮ้ยไหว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 
ว่าอะไรวะ
หลวงพ่อโสธรศักดิ์สิทธิ์อ๋อ ไหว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 
ว่าอะไรวะ
หลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์ อ๋อ ไหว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 
ว่าอะไร
ซองกะลี
เฮีย
มาทำไมแม่กูทำงานที่นั่น อ๋อ อ่ะพร้อมแล้วเอ็นขึ้นสะพาน โอ้ยลงสะพาน โอ้ดีดีทางลูกหลัง เดี๋ยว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 ไอ้หนู ถนนเรียบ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 
ถ
ถนน
นนมาเรียกแต่ไอ้นั่นไม่เรียก
เอ้ย หักหัวเลย
โอ้โหเลย
ไปทางลูกหลังใหม่กูชอบอ่ะ
โอ้โห กูว่าเลยแล้วเข้าถนนลาดยางเลย
เอาไป ขึ้นสะพาน ลงสะพาน เฮ้ยมึงมานั่งข้างในกูขอนั่งข้างล่าง ทางลูกหลัง มีอะไรนะ
เติ้ล
จ๋า
อย่าทิ้งพี่นะ
ไป ไป
ไป
ไป